วิจารณ์เรื่องงานอ่ะ
อ่าผมว่ามันมันเนียนนะเนียนมากๆเลยหนึ่งหนึ่งกรอบเป็นไม้เนี่ยชอบเพราะไม้จะไม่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 เสียหายง่าย
กรอบ
แล้วก็ตัด ตัดสี เป็นธรรมชาติเป็นเป็นเหมือนผ้า
ขอบอ๋อ
แล้วยิ่งเนี่ยเนื้อเพลงดีมากเลย
เข้ากับ
บรรยากาศเข้าเข้ามากเลยฮะเข้ามากเลย สวยมากๆเลย
อ๋อสีไม้สีไม้เออ
ครับสีไม้นี่ได้เลยฮะได้เลยฮะจะตัด
ได้
มันได้กันเลย
บอลใครกาแฟไหมคะ
ให้เห็นให้เห็นว่าให้เห็นว่าคนที่ทำเนี่ยเขามีศิลปะด้วยนะ
อืมเขาเลือก
เป็นช่างศิลป์ด้วยการให้สีไม่ใช่สำคัญไม่ใช่ง่ายนะสำคัญนะ ให้สีใช่ไหม
แล้วที่สีเอ่อ
ไม่หลอกไม่อะไร มันมันมัน คือมันจะอมตะ
อ๋อ
ไม่ไม่
ที่สีภาพกับสีตัวหนังสือเป็นไง
อืม อ่าใช้ได้ฮะใช้ได้
อืมก็เลือกสี
อืมอืม
คุณทำ
สุดยอดเลย ใส่เนื้อเพลงได้ได้สวยมาก
ลงพอดี
อืมอืม